เพื่อนๆที่ถามมานะคะว่าเจ๊พึ่งตั้งท้องหรือยังตอบได้เลยค่ะตอนนี้ยังไม่ตั้งนะคะเพราะว่ารอฮีทมาตอนนี้ฮีทยังไม่มาเลย จริงๆครบกำหนดก็น่าจะใกล้มาแล้วนะคะเพราะว่า จิมิเปล่งมากเลยทำ <laughs> โอ้ไม่ใช่ไม่มีอะไรลูกแม่พูดจิมิเฉยๆหนูจะฮีทมาหรือยังฮะเจ๊พึ่งฮีทหนูมาหรือยังเนี่ยเอามาขี้ตาออกดิ ขี้ตาเนี่ยไม่สวย ฮีทหนูมายังบอกแม่ได้ฮีทหนูมายัง ถ้าฮีทหนูมาเนี่ยหนูก็จะต้องผสมเลยนะ ถ้าเกิดว่าเจ๊พึ่งกับลักกี้ผสมก็จะมาอัปเดตหน้าเพจทันทีจ้าเพราะว่ามีเพื่อนๆถามกันมาเยอะเลย อยากเห็นลูกเจ๊พึ่งจังเลย ใช่ไหมลูก แต่ว่าดูแล้ว อุ้ย ยังไม่ได้ท้องเหรอเนี่ย อันนี้กินข้าวเพิ่งอิ่มค่ะ กินข้าว กินไก่คอนโดเข้าไป เหมือนท้องเลยอ่ะ เดี๋ยวดูทรงดีๆดิเป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้ไหม นี่เดี๋ยวพามาดูนะคะ มาเจาะเลยเจาะเลย เจาะลึก แม่พันธุ์ที่ดี ใหญ่ไหมคะใหญ่เนาะ เหมือนพิทบูไหม ดูไปดูมาถ้าไม่มีหัวนี่ดูแล้วไม่เหมือนเลยนะโอ้แต่ถ้าเดินไปนิดนึงอ้าวมีหัว <laughs> อุ้ยตายพิทบูชัดๆใช่ไหมพิทบูชัดๆอันนี้พิทบูนะคะเห็นอย่างนี้พิทบูเดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่ อันนี้หมู อันนี้หมู หมูในร่างพิทบู อิ่มแล้วอันนี้คืออิ่มเต็มที่แล้ว เต็มที่เต็มที่สุดๆเลย สุดๆ ถ้ามีเรื่องกันดูแล้วน่าจะวิ่งไม่ไหววิ่งไหวป่ะเจ๊พึ่ง เจ๊พึ่งไหว มาไม่ไหวละ ไม่ไหว ไหวเปล่าถ้ามีเรื่องวิ่งไหวไหม ฮะ ถ้ามีเรื่องวิ่งไหวไหมไหวไหวอ๋อไหวไหวเออ ไหวก็ไหว